สวัสดีครับ ผมนาย JAKKARIN MUKDAJAN หรือว่าน้องโดดัวครับ ผมเป็นพิธีกรของโครงการจิตอาสานะครับ วันนี้ผมจะพาไปติดตามดูการดำเนินงานของเพื่อนๆโครงการจิตอาสา ตอนนี้เพื่อนๆรออยู่ในห้องนะครับ เราไปกันเลยครับ ไปเลย
ส้อมกับช้อนเสื่อกับหมอน
ตะปูคู่ค้อน
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มปืนใหญ่รักโลก
แค่ไหน
นิสิตสาขาวิชาการประถมศึกษา
มาเป็นคู่ช่วยกันอยู่ทุกที
คณะศึกษาศาสตร์
ถึงต่างกันอย่างนี้แต่เป็นคู่กัน
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
แตกต่างกันสัก
วันนี้พวกเราจะพาไปดูกิจกรรมจิตอาสา
ลึกข้างในใจเรานั้น
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่พวกเราตั้งใจทำกันมากเลยนะคะ
เธอมีเพียงแต่เธอ
โดยกิจกรรมที่เราไปทำก็คือ
ที่ขาด
โครงการน้องจ๋าพี่มาแล้ว ไปชมกันเลย
เธอต้องมีแต่เธอคู่กันเสมอตลอดจนนิรันดร์ มากมายโลกนี้มีมากมายแต่คงมีเพียงบางคนที่เราพร้อมจะไว้ใจเส้นทางชีวิตที่แสนไกลอาจโหดร้ายจนบางทีเราไม่พบไม่เห็นใคร
แต่อยากบอกให้เธอรู้เหน็ดเหนื่อยหนักเพียงไหน ขอเธอมั่นใจ ในทุกนาที
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอ
ไปทำอะไรกันบ้าง เริ่มเดินทางเวลาบ่ายโมงครึ่ง โดยรถตู้โดยสารสาธารณะ ถึงที่พักเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา หลังจากนั้นพวกเราก็มีการวางแผนการจัดกิจกรรมให้กับน้องๆ พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ออกเดินทางจากที่พัก ถึงโรงเรียนประมาณ เจ็ดนาฬิกา หลังจากนั้นได้ไปทำความเคารพศพของคุณครูในโรงเรียน เวลาประมาณ แปดนาฬิกา น้องๆทำกิจกรรมหน้าเสาธง หลังจากนั้นก็ดื่มนมกัน พวกเราก็ไปช่วยตักนมแจกให้น้องๆ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ก็มีพิธีการเปิดงาน โดยที่ได้รับเกียรติจากรักษาการแทนคุณครูใหญ่ และคุณครูนักเรียนทุกคนเข้าร่วมและต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี พวกเราเริ่มต้นทำความรู้จักกับน้องๆ โดยกิจกรรมสันทนาการ โดยสอนน้องร้องและเต้น เพลงสวัสดี เพื่อเป็นการสอนมารยาทที่ดีงามของไทย และตามด้วยเพลง กบน้อยเคโรเคโร และเพลงลูกช้างลูกไก่ โดยวิธีการเลือกเพลง เราจะเลือกเพลงที่สนุกสนาน ไม่ยากเกินไปกับน้องๆ น้องๆเต้นตามได้ ซึ่งผลที่ออกมานั้น น้องๆก็ต่างสนุกสนาน เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้อง หลังจากกิจกรรมสันทนาการ เราก็แบ่งกลุ่มให้น้องๆเป็นสี่กลุ่ม โดยคลาสชั้นเรียน และมีพี่ประจำกลุ่มกลุ่มละสองคน พวกเราและน้องๆร่วมกันทำที่คั่นหนังสือ โดยนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ น้องๆได้ฝึกการเขียน การวาดรูป ระบายสี ส่งเสริมการคิดจินตนาการของน้องๆ และเป็นการสร้างความสามัคคีระหว่างน้องๆด้วย หลังจากทำที่คั่นหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ทำที่ใส่ดินสอจากขวดพลาสติก น้องๆได้ร่วมมือกันทำประดิษฐ์ตกแต่ง โดยมีพี่ประจำกลุ่มคอยช่วยเหลือ ระหว่างกิจกรรม พี่ที่เป็นพิธีกรก็ได้พูดสร้างบรรยากาศให้มีความสนุกสนาน สอบถามน้องๆแต่ละกลุ่มเกี่ยวกับความคิดที่น้องๆสร้างสรรค์ผลงานของตน พี่ๆจากฝ่ายดนตรีก็ช่วยสร้างสีสัน โดยการตีกลองให้สนุกสนาน พี่ที่เป็นคนทำหน้าที่ถ่ายรูป ก็ได้บันทึกภาพความประทับใจต่างๆไว้มากมาย หลังจากนั้นเราก็ได้จัดประกวดผลงานของน้องๆ น้องคนไหนที่ได้รับรางวัล น้องก็จะนำรางวัลไปแบ่งกับเพื่อนๆในกลุ่ม และแบ่งให้พี่ๆด้วย เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา เราก็มีพิธีปิดกิจกรรม โดยได้รับเกียรติจากครูใหญ่ และเราก็ได้มอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆ และมีตัวแทนน้องๆมากล่าวความรู้สึกที่พี่ๆมาจัดกิจกรรมให้ และกล่าวขอบคุณ หลังจากนั้นเราก็ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน และร่วมทำความสะอาด ล้างจานกับน้องๆ โดยแทรกสุขลักษณะอนามัยที่ดีให้กับน้องๆ หลังจากนั้นพวกเราก็แจกไอศกรีมให้กับน้องๆทุกคน รวมถึงคุณครูในโรงเรียนด้วย หลังจากนั้นพวกเราก็ได้เดินทางกลับ โดยออกจากโรงเรียน แล้วกลับไปถึงองครักษ์ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาค่ะ
ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง ถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง ถ้ามันคือความลึก ซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆ
โครงการของเรามีความสอดคล้อง
ก็คงจะรักมากมายเพราะรักคนอยู่ไกลๆที่ย้อน
กับหลักเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ค่ะ ด้านที่หนึ่ง ความพอประมาณ
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง
ในการทำกิจกรรมมีความพอประมาณในการเลือกซื้อวัสดุอุปกรณ์ ที่ใช้ประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือ
ถ้ามันคือความลึกซึ้ง
และกระปุกใส่ดินสอ
ก็ลึก สุดๆหัวใจ
อีกทั้งยังมีความพอประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียน
ถ้ามันคือรักจริงๆ ก็คงจะรักมากมายเพราะ
และขนมในการบริจาคให้กับน้องๆเพื่อความประหยัด
คนอยู่ไกลๆที่ย้อน
มีประโยชน์ และมีความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการของน้องๆในการศึกษาเล่าเรียนในระยะหนึ่งด้วย ด้านที่สอง ในการไปทำกิจกรรมครั้งนี้ มีความมีเหตุผลการเลือกกิจกรรมที่นำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์สิ่งของเพื่อให้สิ่งที่ไม่มีประโยชน์กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง โดยการสอนน้องๆประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือและกระปุกใส่ดินสอ ซึ่งน้องๆจะสามารถนำสิ่งที่ประดิษฐ์ไปใช้ได้จริงในการศึกษาเล่าเรียน และยังทำให้น้องๆได้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการประหยัดอดออมอีกด้วยค่ะ
สนและวกวนแล้วฉันเอง
ด้านที่สาม กลุ่มของเราได้นำความรอบรู้ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงไปสอนให้น้องๆ เพื่อให้น้องๆ ได้รู้จักตระหนักถึงการอยู่อย่างพอเพียง รู้จักใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น จากการที่น้องๆได้ประดิษฐ์สิ่งของด้วย การรอบคอบในด้านการใช้จิตวิทยาในการควบคุมน้องๆ เพื่อให้น้องๆเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ และเข้าใจอารมณ์ของน้องๆด้วย ซึ่งน้องๆก็น่ารักกันมากและเข้าร่วมกิจกรรมได้เป็นอย่างดี ต่อไปรอบคอบในด้านการเลือกสรรกิจกรรมต่างๆให้เหมาะกับวัยของน้องๆ เพื่อให้น้องๆสนุกสนานกับทุกกิจกรรมที่พี่ๆจัดให้ รวมทั้งการรอบคอบในการวางแผนการใช้จ่ายเงินในโครงการ ซึ่งต้องรู้จักบริหารเงินให้ได้ประโยชน์สูงสุด และการรอบคอบในการวางแผนกิจกรรมต่างๆให้เหมาะสมกับเวลาและสถานที่ด้วย
รู้จริงๆว่ารักเป็นไง
ด้านที่สี่ การมีภูมิคุ้มกันที่ดี กลุ่มของพวกเราได้คำนึงถึงความปลอดภัยของน้องๆ ในการทำกิจกรรมต่างๆ พวกพี่ๆ ก็จะคอยช่วยเหลือน้องๆ เช่น การตัดกระดาษ ก็จะเป็นคนตัดให้ การตัดขวดพลาสติก พวกพี่ๆ ก็จะเป็นคนตัดให้น้องๆ น้องๆ จะได้ไม่ได้รับอันตรายจากการใช้อุปกรณ์ต่างๆ พวกเราได้สอนให้น้องๆ มีความสามัคคีในหมู่คณะ รู้จักแบ่งปันสิ่งของให้กับเพื่อนๆ น้องๆ ได้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง จากการที่ทำกิจกรรมประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้
มีคนให้รักก็ดีกว่า
ด้านที่ห้า มีคุณธรรม คุณธรรมพื้นฐานอันดับแรกคือ ขยัน กระตือรือร้น มีความพยายาม ตั้งใจทำหน้าที่ของตนที่รับมอบหมายอย่างจริงจัง คุณธรรมข้อต่อไปคือ รู้จักประหยัด ใช้อุปกรณ์แต่พอประมาณ ใช้วัสดุอุปกรณ์จากสิ่งของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักจัดสรรงบประมาณ คุณธรรมที่สำคัญคือความซื่อสัตย์ ไม่ลำเอียง เช่น อยากให้ของน้องคนไหนมากกว่า หรือดูแลน้องคนไหนเป็นพิเศษ ไม่เอาของที่จะให้น้องมาเป็นของตน คุณธรรมข้อต่อไปคือมีระเบียบวินัย ยึดมั่นในระเบียบแบบแผนของกลุ่ม ข้อตกลง เช่น เวลานัดเราก็จะตรงเวลากัน ยึดมั่นในกฎระเบียบของสถานที่ที่ไปดำเนินงาน คุณธรรมข้อต่อไปคือมีความสุภาพ เรียบร้อยอ่อนโยน มีกิริยามารยาทที่ดี มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน ให้เกียรติคุณครูและผู้ปกครอง วางตนเหมาะสมตามวัฒนธรรมไทย เพื่อการทำงานที่ราบรื่น เป็นที่รักของผู้ที่เข้ามาดูแล ส่วนคุณธรรมข้อต่อไปคือ มีความสะอาด ปราศจากความมัวหมองทั้งทางใจ คือไม่คิดอคติต่องาน และย่อท้อต่ออุปสรรค ปราศจากความมัวหมองทางกาย คือรักษาสิ่งแวดล้อมให้ถูกต้องตามสุขลักษณะ คุณธรรมข้อต่อไปคือมีความสามัคคี ร่วมกันจัดสรรและแบ่งหน้าที่ตามความถนัดของตน ยอมรับความแตกต่าง ความหลากหลายทางความคิดที่สมาชิกร่วมกันเสนอ คุณธรรมข้อสุดท้าย ความมีน้ำใจต่อกัน ให้ความสนใจต่อเพื่อนสมาชิกให้ความช่วยเหลือ เช่นเวลาขนของ เราก็จะช่วยกันแบ่งหนักของหนักของเบา ช่วยกันทำความสะอาดที่พัก ทำความสะอาดภาชนะ ช่วยกันเก็บของ เก็บขยะ และพวกเราร่วมกันเป็นผู้ให้และผู้อาสาช่วยเหลือสังคมค่ะ
เป็นภาพสะท้อน
อุปสรรคในการทำงาน ข้อหนึ่ง ระยะทางบริเวณใกล้ๆโรงเรียน ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ถนนขรุขระทำให้ค่อนข้างลำบากค่ะ ข้อที่สอง บริเวณตรงข้ามโรงเรียน มีงานฌาปนกิจศพของคุณครูคนหนึ่ง ทำให้พวกเราไม่กล้าส่งเสียงดัง ข้อสาม จำนวนของและป้ายชื่อน้องที่จัดไว้เป็นชุด ยี่สิบ ชุด แต่เนื่องจากน้องมีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมประมาณ สี่สิบสอง คน ทำให้เราไม่ได้แจกของที่เป็นชุดและแจกป้ายชื่อให้น้องค่ะ
จริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรอคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา บอกรักกัน